ขอบคุณสำหรับแสนวิวนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ให้แม่ปูให้ได้ล้านนำเพิ่นได้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม่ปูเด้อจ้า คลิปนี้นะจ้าแม่ปูสิมาแชร์เนาะจ้ะเนาะว่า คลิปแสนวิวได้เงินจักบาทเนาะพี่น้องเนาะ หาก็มีคลิปแสนวิวนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลังบ้านของคลิปนั่นเลยเนาะจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่เด้อจ้ะพี่น้อง อันดับแรกเนาะจ้ะ เฮาก็สิมาเข้าไปในแอป YouTube Studio เนาะ นี่เข้าไปในนี้มันก็จะมี มันจะเป็นภาษาแดนเนาะ เดี๋ยวภาษาเดนมาร์กเนาะ เดี๋ยวแม่ปูก็สิอธิบายไปแล้วกัน นี่ เฮาก็เข้าไปในตรงนี้เนาะ แม่ปูก็จะกดเข้าไปเนาะว่ามีคลิปไหนที่มีคนเบิ่งหลายที่สุดเนาะช่วงนี้เนาะ ก็จะเป็นคลิปเก็บเห็ดหนังไก่นะจ๊ะ ดงเก็บเห็ดหนังไก่พี่น้อง แม่ปูก็เข้าไปเนาะ กดเข้าไปเรื่อยๆ กดเข้าไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ มาเจอแล้วนี่ได้แสนแล้วนะคะ เพิ่งสิได้แล้วพี่น้อง 100,000 แสนหน่อยๆ เนาะ เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งว่าเขาสร้างรายได้ ตรงนี้เราก็สิกดเข้าไป รายละเอียดเนาะ นี่คือรายได้เด้อจ้ะ 11.54 เหรียญเนาะ อันนี้ก็คือภายใน 28 วันเนาะ Senest 28 dage แล้วก็ล่าช้า 1 วันเนี่ยเขาบอกประมาณ 28 วันเนาะ ได้ 11.54 เหรียญ เขาจะกดเข้าไปเบิ่งว่าทั้งหมดทั้งมวลของเขาได้เท่าไหร่เนาะ ตั้งแต่ที่เฮ็ดวิดีโอมา เข้าไปที่นี่ ช่วงแรกๆ รายได้ก็จะสูงหน่อยเนาะ แล้วก็เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ลงมา ตั้งแต่เดือน November เด้อพี่น้อง ตั้งแต่เดือน 11 แล้วก็มาถึงเดือนมีนาเนี่ยก็เริ่มช่วงที่ไวรัสระบาดกับคนก็สิหันมาเบิ่งคลิปเก็บเห็ดเยอะ <laughs> นี่ แล้วนะถึงตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่ปูสิให้เบิ่งรายได้ทั้งหมด ตาดา นี่รายได้ทั้งหมด 150 เหรียญเด้อจากคลิปนี้ ไปเช็คเบิ่งแล้วก็ประมาณเกือบๆ 5,000 เนาะ 32 บาทกว่าๆ เนาะ ก็ได้ประมาณ 5,000 บาทเด้อจากคลิปนี้ นี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปเงินแสน บอกผิด คลิปแสนวิวได้เงินจักบาทเนาะค่ะเนาะ กะนี่แหล้วเนาะจ้าพี่น้องจ๋า คลิปแสนวิวได้เงินจักบาทเนาะ ก็มาเฮ็ดคลิปปันพี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้า กดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อจ้าเด้อ คนสิได้เข้ามาเบิ่งคลิปหลายๆ สิได้ใกล้ฮอดล้าน เดี๋ยวถ้าได้ฮอดล้าน ล้านวิวแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะจ้าว่าได้จักบาทเนาะพี่น้องเนาะ ไปละ คลิปนี้กะอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้ทุกคนนะจ้า สวัสดี อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน เจอไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ